สายๆของวันที่หนึ่งครับพี่น้องบ่ายๆนี่แหละ สายทั้งบ่าย <laughs> ตั้งแต่เที่ยงแล้วครับกินข้าวแล้ว นั่งเฮ็ดกงกัน มื้อนี้ <coughs> หนึ่งเมษายน ผม ไปตอนออกมาแล้วกัน ปกตินะผมจะเฮ็ด กรงนกหัวจุกเนาะแต่ตอนนี้เครื่องสะดวกผมอะ มันเสียครับมันพัง <laughs> หาอะไรยังบ่ทันได้อยู่ จักสิไปเฮ็ดหยังวันนี้พี่น้องเอ้ย ผมมีได้เฮ็ดก็สินั่งเฮ็ดกรงนกเขาซะเถอะ อยู่ซื่อบ่เป็นเด้ผมอ่ะคนมือบอนเด้ สิเฮ็ดกรงนกเขาแล้ว กำลังนั่งเฮ็ดกรงอยู่ ก็มีซุมน้องวัยรุ่น เพิ่งรู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก ทักมาว่าจะเข้ามา ขอแบ่งนกเขาไปเลี้ยง พอดีก็เพิ่นก็มาฮอด มาเบิ่งเอาไป มาสองคน เป็นคนหนองจอกไปได้เมียอยู่กาฬสินธุ์พะนะวะ ก็เลยได้ ฝากได้ต้อนกัน อยากได้นก มีกรงใส่ พญเขียวก็ บาย่องที่เขาล่ะ ออกไปมามาถือข้อกันเลยอ่ะแถมกรงไปครับทั้งแจกทั้งแถม เป็นเรื่องธรรมดา สัตว์มีขน นกมีขนคนมีหมูครับพี่น้อง ว่ามันมาคิดเอาแต่เงินแต่ทองอย่างเดียวมิตรภาพก็เอาไว้น้ำเนาะ มาหาผมผมไม่ผิดหวังหรอกครับ มาโลดพี่หน่อยมีหลายก็มาหามาหากัน อยากได้นกตัวดีๆขันม้วนๆ ไปต่อไปฟังปรึกษาได้เรื่องนกเนาะ ผมฟังเป็นฟังออกแนะนำกันได้ครับเอานกไปยัง ไปฟังเอาไปต่อ เอาไปแข่งกับบอกมาให้จัดให้ ตามคำขอครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้แบ่งให้น้องบอยกับน้องฟิล์มไป คนละ โตคนละกงไปแถมแถมกันไปแจกแจกแถมแถมกันไป มิตรภาพสวยงามเสมอ คนอย่างช่างเขียวนี่ไม่ขี้เกียจเรื่องทำกรงนก อ่ะมาเบิ่งหน้าตาน้องซุ้มที่มากกันแล้วกันว่ารูปรอซ้ำใดท่านเคยกันแล้วสินี่เนาะเอาเบิ่งกันครับ
เพราะว่าผมนั่งเล่นกับลุงเมื่อกี้อยู่
นี่ ใครคอนเดิม
ไม่ล็อก
ใครคอนเดิมแบ่งของขลังแล้ววันนี้นี่ใครคอนเดิม แบ่งของขลังให้น้องบอยไปเล่นที่กาฬสินธุ์นะนี่ใครติดตามผลงานนะ นี่ติดตามงานไปกาฬสินธุ์ได้นี่นะนี่ออก ยูทูบ ช่องช่องเขียวคอนเดิมนะ
ครับ ครับ
น้องดอยน้องบอยน้องฟิล์มนะครับ
ตัวนี้ไปกาฬสินธุ์แล้ว
ตอนนี้เป็นกาฬสินธุ์ตอนนี้อยู่ของสามนี่แหละแบ่งกันไป แบ่งแบ่งกันไปครับวันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนแบ่งของขลังให้สมาชิกรุ่นใหม่ๆไปดูแลกันนะครับไปดูแลรักษากันกรงใบนี้ผมให้น้องด้วยใจจริง มีคนมาถามซื้อผมนะแต่ผมไม่ขาย ถ้าเป็นกรงใบแรกที่ผมผลิต <laughs> ไม่สวยครับแต่คุณภาพได้อยู่ นี่ไม่สวย อันนี้ก็ให้น้องพิมพ์ไป นี่ให้กันไปครับ แบ่งนกแถมแถมกรงแบ่งนกแถมกรงเพราะว่าแทงเขียวในใจดีอยู่แล้ว
ปีกพี่ชอบปีกนก
ปีกเงาพี่
เออ เออพี่ชอบปีกไอ้ตัวนั้นพี่
เขียวคอนเดิมใจดีอยู่แล้ว
ขนเงา
ชอบปีก
ให้ของดีไป
แล้วไม่ไปอาบน้ำใหม่ได้เอออาบน้ำตากแดด
เงาเงา
มันหลุดเมื่อกี้นี่แหละเพลงมันหลุดเมื่อกี้นี่แหละที่มันดิ้นนะ
ก็เงา หนาว
เสียดายอยู่
เนี่ยมันนิ่ง
ขอบคุณมากเลยครับเนี่ย
ครับ ดีนะ
เจอ
ฮะเป็นคนใจดี
เจอผู้ใหญ่ใจดีแล้ว
อ่าเอาไปไม่เป็นไรโอเค
เจออาจารย์ใจดีเนี่ย
โอเค
น้องเขาเรียกอาจารย์นะเขาเรียกเขาเรียกศัพท์
<laughs> ขอให้ไปมีความสุขนะลูกไปมีความสุขนะมึงไป โชคดีขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนค่ายสอคอนเดิมนะครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวใครนี้ยอมรับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ